ซื้อแฟรนไชส์ ป.ประทีปราคาเท่าไหร่ หากเอ่ยชื่อก๋วยเตี๋ยวเรือ ป.ประทีปเชื่อได้ว่าคงไม่มีใครไม่รู้จัก เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่ได้รับความนิยมและมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศ จึงไม่แปลกใจที่มีคนสนใจซื้อแฟรนไชส์จำนวนมาก และด้วยจุดเด่นรสชาติจัดจ้าน น้ำซุปเข้มข้นเผ็ดถึงใจ ถึงเครื่องปรุงอร่อยจนหลายคนต้องสั่งเพิ่ม ราคาเริ่มต้น 15 บาท ปัจจุบันมีสาขาประมาณ 400-500 สาขาทั่วประเทศ ใครที่กำลังสนใจอยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ป.ประทีปมาดูพร้อมๆกันว่าต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ รูปแบบการลงทุนมี 3 รูปแบบขายสูตร 1. ลงทุน 250,000 บาท ได้สูตรก๋วยเตี๋ยวเรือ ป.ประทีปทั้งหมด แต่ต้องซื้ออุปกรณ์และตกแต่งร้านเอง 2. ลงทุน 380,000 บาท ได้สูตรก๋วยเตี๋ยวเรือ ป.ประทีปทั้งหมด พร้อมอุปกรณ์เปิดร้านขาย ตกแต่งร้านเอง 3. ลงทุน 100,000 บาท ไม่ได้อุปกรณ์ไม่ได้สูตรน้ำซุป แต่ได้สูตรอื่นๆทั้งหมด เช่น สูตรหมักหมู สูตรกากเจียว สูตรเนื้อเปื่อย สูตรพริกดอง ผู้ลงทุนซื้อหัวเชื้อน้ำซุปจากทางร้านวันละ 500 บาท เดินทางไปรับเอง เจ้าของร้านจะสอนให้ผู้ซื้อสูตรจนกว่าจะทำเป็น ไม่มีระยะเวลากำหนด โดยต้องไปเรียนที่สถานที่จริง ร้านสาขานวลจันทร์ สาขาต้นแบบหลังเรียนเสร็จผู้ซื้อสูตรจะต้องซื้อวัตถุดิบพริกป่นจากทางร้านเท่านั้น และรวมถึงต้องออกแบบตกแต่งร้านเอง
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02-101-9187